สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูยำขนมจีนกันนะครับ บอกเลยว่าแซ่บแล้วก็อร่อยมากๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับ ก็จะมีถั่วฝักยาวหั่นซอย หอมแดงหั่นซอย ผักชีฝรั่งหั่นซอย เส้นขนมจีนครับ แล้วก็พริกแดงจินดาหั่นซอยครับ วัตถุดิบของเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่ได้ทอดปลาทูนะครับ วันนี้เราก็จะยำง่ายๆนะครับ ตอนต่อไปเราก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก็ใส่น้ำต้มสุกไป 1 ทัพพีนะครับ น้ำมะขามสักเล็กน้อยนะครับ ไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็พริกป่นครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ ความเผ็ดตามความชอบเลยนะครับ ตามด้วยพริกแดงจินดาหั่นซอยครับ น้ำตาลทรายสักเล็กน้อยครับ น้ำปลาร้าขวดนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน เพื่อนๆก็ลอง ปรุงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันอีกทีหนึ่งนะครับ อยากได้เปรี้ยว อยากได้หวาน หรือว่าอยากได้เค็มเพิ่ม เพื่อนๆก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ มะนาวก็บีบลงไปเลย ความเปรี้ยวตามความชอบเลยนะครับ ก็ลองชิมดูนะครับ บางทีน้ำปลาร้า อาจจะไม่เค็มนะครับ เราก็อาจจะเพิ่มน้ำปลาอีกนิดหนึ่งได้นะครับ นี่นะครับ ใส่ไปนิดนึงเพิ่มความเค็มแล้วก็ความหอมของน้ำปลานะครับ เมื่อรสชาติได้ที่แล้วเราก็ใส่หอมแดงซอย ถั่วฝักยาวซอยลงไปได้เลยครับ คนสักนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็นำเส้นขนมจีนใส่ลงไปได้เลยครับ ก็ฉีกเขานิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันได้เลยครับ ในขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ผักชีฝรั่งกันครับ นี่นะครับ คลุกไปเลย ทำง่ายมากๆนะครับ สูตรในวันนี้เราก็ไม่ได้ทอดปลาทูนะครับ ก็ปรุงอย่างนี้เลยครับ ง่ายๆ อร่อยด้วยครับ เพื่อนๆ เราก็จะโรยอีกทีหนึ่งก็จะเป็น แคบหมูหรือกากหมูนะครับ นี่นะครับ คลุกเบาๆสักเล็กน้อยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับ นี่นะครับ หอมน่าทานมากๆนะครับ เพื่อนๆ เตรียมผักที่เพื่อนๆกินทานคู่กับ ยำขนมจีนของเราได้เลยนะครับ คลุกเสร็จเรียบร้อยเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ นี่ครับ หอมมากๆนะครับ วันนี้ผักผมก็จะเป็นกระถินนะครับ แล้วก็ผักกะหล่ำนะครับ เราตักลงเสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็โรยด้วยกากหมูครับ หรือแคบหมู เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ บอกเลยว่าทานคู่กับแคบหมูอร่อยมากๆนะครับ ครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ